ต้มยำปลาข่อ
ต้มยำปลาช่อนปลาสดๆอยู่เด้อพี่น้อง3ตัว ครับ
เออ
มาจากไร
สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า วันนี้เฮ็ดแนวกินแลงกิน นะจ้าพี่น้อง ค่ำๆค่อยๆ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ
ได้หยังกินเฮามื้อนี้
สวัสดีตอนแรงๆพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ว่าสิเฮ็ดนี่พี่น้อง
ต้มยำปลาข่อ
ต้มยำปลาช่อนปลาสดๆอยู่เด้อพี่น้อง3ตัว
เฮ็ดท่าพ่อป้อมแกพ่อป้อมลงไปหน้าอยู่
แล้วก็นี่เครื่องเทศมื้อนี้เฮา
ไปเบิ่งรถปั่นหน้าว่าซั่น
ก็สิมีข่าตะไคร้แล้วขามเปียกพี่น้องขามนี่ขามสุกแล้วก็ใบมะกรูดใบอีตู
จ้ะ
ไอ้บักเขือเลนไอ้เนี่ยหอมแดงกับเทียมพริกเนี่ยเฮาสิจีเด้อพี่น้อง
จ้ะ
จีแล้วเฮาสิมาบี้ใส่มันทีเดียว เดี๋ยวผมเอานี่ไปใส่ก่อนพี่น้อง เดี๋ยวซุมนี้ผมสิจีเสียงอีกเทื่อนึง
จ้า โอ้
ได้แล้วพี่น้อง สุกบ่แม่นดำหยังเด้อนี่ดำเพิ่นสิออกดำน้ำตาลน้ำตาล
ดำมะขามเปียก
น้ำขามเปียกพี่น้อง
มีไข่บ่
บ่ แต่ผมก็บ่ได้เบิ่ง ผมสิบ่ทำลายพุงมันพี่น้อง
บ่มีดอกบ่มี คันไข่ท้องเพิ่นสิโยกกว่านี้
แล้วเราก็สิปล่อยพุ่นล่ะบัดนี้ปล่อยจนเพิ่นสุกแล้วจั่งสิมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง
จ้า พี่น้องหอมห่วยๆแล้ว
ครับน้อง
โอ้น่ะ
เดี๋ยวให้ปรุงก่อนพี่น้อง
โอ้ปลามันอีหลีเนาะ
ปลาช่วงนี้มันเด้อพี่น้อง
ปลาสาสางเด้อพี่น้อง
แถวนี้ปลาสิหลายพี่น้องปลาหลายบ่อึดปลากินดอก
เพิ่นได้พากันเฮ็ดนาปังเลยพากันสาสางสาใส่ปีใหม่นำล่ะพี่น้องให้ลูกให้เต้ากินเนาะ แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาเครื่องใส่บัดนี้
ครับ พริกเผากับกระเทียมกระเทียมกับไอ้หอมแดง เราก็สิเฮ็ดบีๆนิดนึงพี่น้อง เขียเลน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
สวัสดีครับมาเด้อครับกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับมื้อนี้ก็ได้
มาเด้อพี่น้องสุขสุขคนจ้า อันอยากไล่มีเสียง รบกวนจักหน่อยเนาะ <laughs> ปีใหม่จ้า
เขาเจ้าฉลองปีใหม่พี่น้อง
พระเจ้าฉลองปีใหม่ทันแล้ว
สบายจากไรบ่ได้ดอก ไม่ต้องให้มีความสุขกันทุกคน
ใจเดี๋ยวเด้อบองประเดี๋ยว
คำมาจากไร ผู้นั้นก็อยู่มีหัวจิตหัวใจคือปีใหม่ เป็นจังได
เอ้า
เด้อครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเฮาก็ได้ มาเด้อแน่นลูกมากินข้าวเด้อต้นต้น
เพิ่นฟืนไปเพิ่นถามเพิ่นแน่แต่ละคน
ต้นรักเป็นได
ฟืนไป
หมูหมูพ่อน้อยมาเด้อครับเด้อ มนทน มนทนฝืนไหมบุนี่ จับมาเด้อเพื่อนเอ้ย ปีใหม่หมดปีแล้วเฮาบ่ปีใหม่มือเดียวดอก นับตั้งมื้อคืนนี่ล่ะ จนฮอดปีหน้าปีใหม่หมดทุกมื้อเลย
มื้อนี้แล้วพ่อมื้อนี้แล้วปีใหม่
เริ่มต้นคืนดิ
เพิ่นก็จุดพลุแล้ว
เริ่มตั้งตีหนึ่งพุ่นดิปีใหม่อ่ะ
6 ทุ่ม
หมาแล่นหลงบ้านอยู่พี่น้อง
มาหน่อยเดี๋ยวนี้
นี่
อันอิหยังก่อ
วันนี้ก็สิเป็นปีใหม่ไป
มากันยายังบ่ทันได้ออกเบิดอยู่
โจนมาฮอดปีหน้าบ่ล่ะจึงสิเป็นปีเก่าได้บัดนี้ <coughs> ธรรมดาละ
จั่งสิว่าอั่นปีเก่าผ่านไปว่าติ
แม่น คือ เป็นปีใหม่หมดซุมื้อเลยต่อไปนี้
ไปวัดมื้อเช้า อันออกจะว่าสิเลิกเพิ่นพระครูเพิ่นลืมอั่นสิดน้ำมนต์ให้แม่ออก
คนหลายๆ
บัดกันลาสิมาแล้วเพิ่นว่าโอ๊ยลืมสิดน้ำมนต์ พากันนั่งก่อนนั่งก่อนพะนะ ว่าอยู่เอ้า เพิ่นคืออั่น เราคือลาแล้วเพิ่นคือบ่ทันได้อั่นสิดน้ำมนต์ให้เราอยู่คือเห็นเพิ่นเฮ็ดน้ำบาตรน้ำมนต์อยู่หั้น
ทางพ่อสุขแม่มุ้ยครับ บ่ได้มาเด้อครับมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นปีใหม่คือกัน ลูกเต้าเพิ่นก็มาเบิดผู้ทุกคนพร้อมอกพร้อมใจกันตลอดปลอดภัยฮอดบ้านฮอดช่องหมดดีอกดีใจนำพี่น้องทุกคนเด้อครับ
ลูกเต้าเพิ่นมา ต้มปลามายาย
กับเสียงกระโปกดังสนั่นปั่นพื้นนี่เมื่อคืนนี่ก็ได้หมาน้อย แล่นเข้าในป่ากับตัวกัน
บ่แม่นข้าวโพด ผู้
จักแล้ว ดังตึมต่ำต่ำมันจะกันไหนเป็นไดเนาะ
เทิงกะโพกแหล้ว
ผู้จั่งหนึ่งจุดแต่ส่ำนี้แหมมื้อคืน <laughs>
บ่ได้ว่ากันดอก
เออ
เฮาบ่ว่ากันเด้อบ่ว่าจากไรบ่ว่ารบกวนเด้อครับพี่น้อง
เพิ่นสิจุดก่อนเพิ่นย้านเพิ่นนั่นนอนตื่นบ่ทันน่ะ
บ่เป็นหยัง
เพราะว่าปีนี้รัฐบาลบ่ห้าม
มันอัดมาหลายปีแล้วเนาะ
อืม
เพื่อฟังข่าวแล้วก็ ญาติพี่น้องทุกผู้ทุกคนน่ะหรือว่าผู้นั้นผู้นี้นะครับเดินไปเดินมาทางกงทางไกลไปทางทางเลี้ยงสิก็ ถือว่าตลอดปลอดภัยเด้ครับปีนี้เพราะ ว่าได้ยินข่าวว่าอุบัติเหตุหรอกครับ
เออ ไปบ้านมื้อนี้นอนว่า เว้าเรื่องว่าหมาย้านนั่นเสียงปืนขึ้น เพิ่นออกข่าวหมาตัวหนึ่งตายเลยพะนะ
มันย้าน
มันสลบ
หัวใจวายเลยเหรอ
เพิ่นได้เอา น้ำมาเป่าเอาแนวมาหน่อยเอาหยังได้พัดได้วีเอายาดมใส่ดังให้ซุคนยังคืนมาพะนะ มันสอง ตกใจแรง เอ้ยแต่นตาเหลือโตนคักเนาะ
เรียนตำประตูวันที่แตกมันขึ้นต้นหมามั้ย บาดว่าละว่าแนวสัตว์เนาะ มันก็เป็นจังซั่นล่ะมันตื่นเด้ จูดขึ้นไปแล้ววันนี้มันแตกมัน แสงไฟสีนั่นสีนี้มันตื่นไงแหล้ว
แต่บักพริกทางตัวใหญ่จ้ะ
ปล่อยพุง บิ๊กก็ ว่ามันมึนๆมันเข้าอยู่ห้องน้ำแต่
เดินเว้นเหมือนเดิม
เออ
คือมันหูมาก่อนแต่ว่ามันนี่เฮ็ดหยัง เข้าห้องน้ำตะเวนเลยบ่ยอมออกค่ะเจ้าเพิ่นก็จุดตะเวนเมื่อคืน
<laughs>
ตัวใหญ่เสือได้แต่ใจบ่ใหญ่
ตื่นย้าน นั่นล่ะ ถือว่าม่วนดีอยู่เด้อครับพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ บ่มีการทะเลาะเบาะแว้งอิหยังกันดอกมีแต่ม่วนแต่มันดีคักซะ
คันแม่นผู้เป็นโรคหัวใจเมื่อคืนก็แม่นเป็นไรไปหาเนาะผู้ลางคนเนาะ
จังซี่ละ จังแม่น
เพราะว่าดังคักอีหลีเมื่อคืน ดัง ดังสายดำจนเฮามันเป็นอยู่จุดศูนย์กลางแต่ละบ้านอ้อมแต่ละ ก็เลยเป็นหลาย
รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาลูกเต้าก็มาฮอดบ้านฮอดช่องเด้อครับพี่น้อง ครับบ่ละไอ้บุ๋มก็ได้ ฮอดไสแล้วบุ
ทันได้โทรหาอยู่
แต่ส่วนมากคนก็เดินทางกลับหมดละที่หนึ่งที่สองนี่แม่นละ
คิดเบิ่งว่าแต่มาแต่ร้อยเอ็ดมาฮอดเราก็โดนบ้านรถหลายไปฮอดพู้นสิเป็นจั่งใด
แม่น
สิบ่ฮอดบ่ายพู้นติ
เขาเจ้าสิจงทางเฮ็ดทางจราจรให้แล่นอยู่
ครับเพราะว่าแล้วซุมื้อนี้มันก็ คนก็ต้องออกพาหนะหรือว่าพวกรถพวกหยังการไปกันมายังสะดวก
รถโดยสารก็บ่พอเนาะ <chuckles> เฮ็ดจั่งใดได้
เต็มไหม
แน่นหมดนะ
อืม เต็มเบิดหนึ่งสองสามเต็มเบิดเลย
แต่ก่อน คนบ่มีรถหลายปานนี้เดะ
ไปแต่นำรถประจำทางเนาะ
แม่นจราจรก็ติดคักกว่านี้เพราะว่าส่วนมากมันสิเป็นรถบขส.หลาย คนนี่โอ้ยผม ขนาดผมลงไปกรุงเทพเนาะ บ่แม่นหน้า ปีใหม่ซ้ำ ยืนแต่สารคามฮอดโคราชจนว่าตีนบวมเนาะ ออกจากโคราชไปก็ยังได้ยืนอีกอยู่ แต่ก่อนเขาเจ้า บ่ได้เกี่ยวกับว่ายืนเด้อ ขอแต่ว่า เจ้าไปได้
อัดเลย
อยู่ไสขึ้นรถให้หมดแล้ว
แม่น
รถสิบ่โยนเยนโยนเยนแม่นนั่ง
บ่เด้อ
ขึ้นนั่งหลังคาเหมือนเนาะแต่กี้เนาะ
เทิงขึ้นหลังคาก็ทั่วกัน
ผมนี่เป็นเรื่องปกติ ผมเที่ยวขึ้นกรุงเทพดู๋ตอนน้อยน้อย
เพราะว่า
ยืน
ยืนแล้ว ยืนข้างนี้ แต่ของว่าที่กันล่ะวะ
ซุมื้อนี้แต่ให้นั่งเบาะเสริมคนก็ยังบ่นั่นบ่ ยังบ่อยากขึ้นเลย
คนละสมัยแล้ว โอ้ย ยามผาป่ามาวัดนี่เรียนออกไปเบิ่งรถแดงหมดแล้วเนาะ
ผู้ใดมีริบบิ้นเป็นโบติดหน้าอึกนี่อุ้ยมีหน้ามีตา <laughs>
คักแน่อีหลีเด้ จะตีกันดีอยู่นี่ล่ะคนนี้ก็ได้ นำกันว่าซั่น <laughs> ก็บ่ถึงกับว่าฆ่าเด้ตีซื่อตีกัน
แต่กำปั้นเออ
คันฆ่านี่เขาคือใส่อาวุธ นั่นนี่เขาเอิ้นว่าตีกัน แต่ว่าเป็นหยัง แต่ละปีเขาเจ้าสิจัดผ้าป่าเด้ ซุมื้อบ่มีผ้าป่าว่ะจังไดวะ
มีอยู่พ่อ
มีอยู่มันหั้งบ่ได้เหมารถเมล์มาคือเก่า
ผ้าป่ารถส่วนตัวบ่จังไดวะ
ส่วนมากคนก็เน้นเฮ็ดเป็นนำวัดใหญ่ใหญ่แหม
เออ
ถ้าวัดจั่งบ้านดอนดู่จั่งซี้ถ้าเจ้าบ่มีพรรคพวกใหญ่ใหญ่อีหลีเจ้าก็เฮ็ดลำบากแหมบ่มีไผร่วมนำเจ้าแหม
มันอยู่บ้านตะกี้มีผ้าป่าซุปีเด้ ตัวเป็นเด็กน้อยไปเลาะรถอยู่หั่นแหล้ว
อยากไปนำเพิ่นบ่บัดนี้ไปกรุงเทพอยากมาคือเพิ่นนี่อยากไปคือเพิ่นนี่บัด
อยากไปแล้วมันบ่ได้ไปเนาะ รถแดงงามแท้ๆดิ มีฮอดโทรทัศน์พุ่นเด้
พัดลมนำว่าติ
มีฮอดพัดลมพุ่นแหล้ว
<laughs> แต่เลยตนเนาะ
สมัยแต่กี้บ่มีพัดลมเนาะนำบ้านคน
ไป ที่จำได้ไป ค่ารถ70 บาทเด้ สิไปแบ่งเทียบใหม่ๆเลย
บ่แม่น50หนึ่งติพ่อใหญ่
70 70จำได้อยู่แต่ขี่
แต่แม่ทองบ่เคยไปเที่ยวดอกพี่น้อง
70
บ่เคยเข้ากรุงเทพจักเที่ย
ยืนซ้ำ ค่ารถ แต่กี้บ่มีดอกรถเขาบ่ได้นั่งรถทัวร์นี่ถือว่า โอ้
รถทัวร์ปอนหนึ่งพู้นแหล้ว
บ่ธรรมดาเด้อ
แล้วขี่รถแอร์
ส่วนมากสิเป็นรถแดงหลายๆอ่ะ คือมัน คือเจ้าบ่เคียงขัดเด้แต่ก่อน กินเหล้าเทิงรถแหม
อืม
ซุม
เทิงกินเหล้าเทิงสูบยา
แม่น
อืม
อีดิ
บ่โฮมกันบ่สูบยา
เขาก็เปิดหน้าต่างอยู่เนาะ
มันเป็นรถพัดลมเนาะ
<laughs>
ติดธุระ
มีพัดลมมีหน้าต่างอยู่
มันเป็นรถพัดลมมันเปิดกระจกประตูหน้าต่างหมดเดะแม่มันบ่ปิดเลยเดะ
สิบ่สูบยาสิบ่สูบเอา
สูบยากินเหล้ากันแตกซึมซึมอยู่แหล้ว
อยู่ข้างดากแม่นหมดแหล้ว
ม่วนกุบเลยติ
มันเป็นเตกหัวเลยมันก็ม่วนไปเลยเนาะ แต่ที่เราแม่ขมกับบ่แพงนี่หรอ แบนนึงก็50 บาทถือว่าแพงคักล่ะ มาตั้งเทียบผู้เดียวหมดสองแป้วะ <laughs> ได้มาได้หมูซ้ำยังหลากเราน้ำกัน มันแท้เด้
นะคือบ่มีผู้จอบแจม
แต่ก่อนไป อยู่วงเวียนใหญ่แล้วอยู่สำลีแล้ว จำได้ยังได้ไปตรงนี้ก็ไปถึงดิ
บ่คือเก่าเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเปลี่ยนแปลงมานำซุมื้อ
เถ่าแก่ก็สำคัญนี่เถ่าแก่ บอกเอาจักรยานไปป่าวะนี่ไหม โอ้ มันก็เลยความทางเนี่ยเนาะรถหลายมันเป็นตั้งเส้นกว่าปุ่นอยู่ไว้รถไหม
อืม
แบกรถจักรยานขึ้นสะพานลอยขามเลยวะ คนหัวรอบ่คักวะ
อยากอายคนบ่เนาะ
มันขามบ่ได้มันขามบ่ได้รถหลาย
บ่รู้เรื่องนำแล้วบัดนี้
บ่รู้เรื่องเลย ป่าแล้วก็แบกขามมือเขา แนวร้านป่าอยู่ฟังนั่นเนาะ
อืม
คือจังดีล่ะนี่ โอ้ยแบกขามแล้วก็แบกขามมาจังขี้เขาในซอยพุ่น
เจ้าคือบ่แบกแล้วเจ้าคือบ่เบิกมือไว้จั่งซี้
เว้ยรถหลายดอกนั้นเบิกบ่อยู่นี่บายหัวรถมีรถหลายอย่างนี้ยุ่งเทียบไหม เป็นแต่สนหูหยังแต่ว่าก็บ่สนหรอก
แต่กี้ทางม้าลายบ่ค่อยหลาย
มันก็บ่สนหรอก
มีแต่สะพานลอย แถวนั้นถนนแคบๆเนาะแถวสำเร
เฮ้ย เขาเอาปลอดภัยไว้ก่อนเนาะสิเป็นหยัง
ถนนบ่ใหญ่เดะนำหมู่นั้น
เอาพ่อใหญ่บัด
มึงเวียนใหญ่แหล้ว
ถนนแคบๆ
โอ้เผ็ด
อ้าวครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเฮาก็ติ อวยพรให้พี่น้องซะกันเด้อครับปีใหม่เฮาแล้ว ผู้เดินทางกลับผู้เดินทางขึ้นมาก็ให้ปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อครับ บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้นะครับขอให้โชคดี โชคมันๆทุกผู้ทุกคนหรือว่าหน้าที่การงานธุรกิจแต่ละผู้แต่ละคนก็ ขอให้เจริญรุ่งเรืองหมดทุกผู้ทุกคนเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ถิ่นฐานมันเกิดหรือว่าพ่อปอมก็คำว่าสวัสดีจากที่จากนี้นะเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่จ้าพี่น้อง